5 tense ที่ใช้บ่อยที่สุดในภาษาอังกฤษครับ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง Tense แรก present simple He listens to music. ปกติเขาเป็นคนฟังเพลง listen เป็นกริยาช่องที่ 1 ครับ 2. Present continuous He is listening to music. ตอนนี้เขากำลังฟังเพลงอยู่ มี is แล้วคำว่า listen ก็เติม ing ไปด้วยนะครับ 3 ครับ present perfect He has listened to music. เขาเพิ่งฟังเพลงมา มีคำว่า has แล้วก็ listen ที่เติม ed นะครับ เป็นช่องที่ 3 ตามมาด้วยครับผม 4. Past simple He listened to music. ตอนนั้นเขาฟังเพลง ตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว listen เติม ed แบบนี้เป็นกริยาช่อง 2 ครับผม 5. Future simple He will listen to music. แปลว่าเขาจะไปฟังเพลง มีคำว่า will แล้วก็คำว่า listen ที่เป็นรูป infinitive ตามมา ดอกจันไว้นิดนึงนะครับ กริยา infinitive ก็จะมีหน้าตาคล้ายกับกริยาช่องที่ 1 แต่ว่าจะไม่มีการเติมอะไรท้ายคำนั่นเองครับผม ใครใช้ 5 tense นี้เป็นสอบ IELTS สบายมาก ถ้าชอบเนื้อหาในคลิปนี้ขอหัวใจให้ติวเตอร์คนละดวงในคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ